นาง
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ
ต้น ไปตัดหลังเสือ
ซีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ
ต้นข้าวไปไว้บนหลัง
พบพ้อกับบ่าวโทนครับ
รากมัน
บ้านทองขาวครับ
ต้องการ
จากบ้านไอจากบ้านของฝนตกมามันก็เปียกหมดแล้วเนาะบ้านบุญรอด บุญรอดสละบ้านแล้ว ขายทอดตลาด ทองขาวมาซื้อต่อ บุญรอดขายบ้านทิ้งแล้ว บุญรอดไปไอนอนข้างถนนแล้ว ไม่อยู่บ้านแล้ว บุญรอด เอาพ่อใหญ่สร้างพ่อใหญ่สร้างมาพี่น้อง แต่ว่าลูกน้องบ่มา
เดี๋ยวเงินบุญหลอดก็มาเอาเด้อ
พ่อใหญ่สร้างพ่อใหญ่สร้างมาลูกน้องบ่มาไปแล้ว <laughs> ลูกน้องบ่มาไปเลยอาดลาด <laughs> ศรีสะเกษสร้างบ้านมาแล้วทำไมถึงกลับ ลูกน้องบ่เข้าครับบ่มีหยังทายพุ่นนะ กลับดีกว่าอ่ะครับพี่น้องกะ ตอนนี้รวมตัวกันครบทีมแล้วนะครับสำหรับทีมหลังบ้าน รอเวลารวมตัวครบทีมมาสามสี่มื้อบ่พร้อมครบทีมจ้าเถื่อปูกับมาออกมาหน้าแป๊บๆกับฟ้าวเมื่อในเมื่อครบทีมแล้วเราก็จะมามอบมาลัยทีมหลังบ้านนะครับ
ถ้าถ้าไม่ยังเทียมใจขนมก็คือให้ไม่ยังสำลีได้แดง
มารับมาไล่เร็ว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 แดดฮ้อนมาไล่ทีมหลังบ้านนะครับ วันนี้ได้รับจากพ่อจ้อมนะครับ พ่อลอย พ่อสัญญา แม่พิมพิมลนะครับ แล้วก็จากพ่อท็อปบางเสาธงหาท่านนะครับ ร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมหลังบ้านนะครับเนาะสำหรับ มาลัยกำลังใจทีมหลังบ้านนะครับ กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คอยสนับสนุนนะครับ สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็สนับสนุนเสื่อ สนับสนุนมาลัยทีมหลังบ้านนะครับก็ขอบคุณในความหักแพงของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ที่ร่วมสนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจครับพี่น้องนี่คือกำลังใจ ทีมหลังบ้านของเรานะครับ แดดเปรียงๆครับ มาปู ลุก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 
อืมมันนอนมัน
อย่าพึ่ง
รับมาลัยเร็ว
หยุด
น้องเกินไปเด้น้อง
หัว
อ่านี่ละยืนตรงนี้ละแสงส่องดี
วันนี้มันไปห่ม
เออ
เกินไปเด้น้องปู
โอ้ย
เอาผีนี่ก็ห่ม
น้อง
โอ้ยมาพี่ดีกว่าพี่ห่มแค่พี่
พี่มาพี่
อยู่พี่ดีกว่ามันจังห่ม
เกินไปเด้ทากระแปง
โอ้ยกระท่าแล้วเนาะมันบ่แม่นสิได้ออก
น้ำมูนี่สิแม่
มันบ่ค่อยได้ออกง่ายๆเด้
มันออกน้ำมูนี่
นี่
ตัดผมใหม่
จากพ่อจ้อม พ่อลอย พ่อสัญญาแม่พิมพ์พิมลคนละหนึ่งร้อยนะ แล้วก็จากพ่อท็อปบางเสาธง คนละสามร้อย
ว้าว
รวมแล้ววันนี้นะครับ
พ่อท็อป
ทีมหลังบ้านเรารับ
สุดยอดเลย
คนละเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่ะปูรับเลยสดๆครับ
อ่า
นี่คือสดๆ เงินสดๆครับเจ็ดร้อย
เจ้าแวะเขามาคือดังเจ้าหูว่าเจ้าสิได้รางวัลเนาะเอาเอาเอา
พ่อยังก็ พ่อท็อป
พ่อ
อวยพรอวยพร
พ่อจอม พ่อลอย พ่อสัญญาแม่พิมพ์พิมลแล้วก็
อวยพร
แม่พิมลพันธ์แล้วก็พ่อท็อป
อะไร
พ่อจอมพ่อลอย
อ่า
แมน
พ่อ
พ่อ
เดี๋ยว
จอมพ่อลอยพ่อวิมล
จ้อมพ่อลอย
พ่อพ่อพ่อสัญญา
พ่อสัญญา
เอาไหมเอา
พ่อท็อป
พ่อท็อป
ไหม
พ่อท็อป
อ่า แล้วก็แม่พิมลพันธ์
แม่พิมลพันธ์ขอให้
อ่า นั่นละ
หยุดหยุดให้เจ้าท่องเอง
เออ ขอให้สุข
เอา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 
ขอ
บอก
กระดาษในแล้วจ้อง
ขอให้มีโชคมีหมานเด้อ
อ่า
เอฟซีทุกคนเด้อ
เดี๋ยวเจ้าต้องท่องไหมเจ้าสิไปเว่า
พอแล
ติดขัด้แบบนี้
วพอแล้ว
เอา พอยัง
พ่อ พ่อจอม
พ่อจ้อมจ้อมต้องมีโชค
พ่อพ่อจอมพ่อลอย
เออ
พ่อสัญญา
เออ
แม่พรพิมล
แม่พรพิมล
แม่แม่แม่พิมลพันธ์
เออ
โอ้แม่
พ่อท็อป
อ่าแม่พิมลพันธ์แล้วก็พ่อท็อป
อืมพิมลพันธ์
แม่พิมลพันธ์พ่อท็อป
อ่าเห็นบ่
อืม
เออต้อง
ลายมือ
อืม
อันบ่ต้องอ่านได้บ่ท่องได้บ่
ปูก็ยังอ่านออก
เออเออ
อ่ะ
พ่อจ้อม
อ่ะยืนท่องเบิ่ง
พ่อลอย
พ่อยังพ่อยังไหม
พ่อสัญญา
พ่อจอมพ่อลอยพ่อสัญญาพ่อ
พ่อ
ท็อป
วิมล
ท็อป
พ่อพ่อวิมลพันธ์
แม่
ไม่แม่
แม่วิมลพันธ์พ่อท็อป
อืม
ขอ
ไว้ว่าแล้วเจ้าสิเว่าผิด
ขอให้ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้มี
โอ้ยว่าแล้วจะสิบ่รอด
เออ
มาหัวหลอบ
ปัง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 เด้
โชค ปังปังปังดังดังมันมันนะ
องวดสิมานี่ เออปังปังตลอดไป
นั่นเจ้าต้องเอ่ยชื่อเพิ่นตัวเจ้ารับ
อืม กะเอ้ยเลยตัว
พ่อจ้อมพ่อ
ไหม
อืม
สัญญา พ่อท็อป
เออ
พ่อ
พ่อพ่อวิมลพันธ์
พ่อวิมลแม่วิมลพันธ์
แม่แม่พิมลพันธ์พ่อลอย
แม่แม่พี่
วิมลพันธ์พ่อลอยขอให้โชคให้หมานให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยกว่าเก่
อืม
เอา
อ
า
ปู
อ่าจะสี่ตัวนี่พรจากปู
่า อ่ะ
เนอะ
ค่ะ
ของประวัน
เอา
อืม
ถึงตาเราแล้วเหรอเอาพ่อใหญ่จับของไว้
ประวัน
ครับเบิ่ง
เออจำหันได้ไม่เจ้าก็แนมมึงเนี่ยติ
อืม โอ้
ว่า
ที่
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะสำหรับมาลัยทีมหลังบ้านเด้อค่ะ ปะสำหรับของใครพ่อจ้อม
พ่อจอม
นั่นเจ้าก็ยังบ่
นั่น
พ่อ
พ่อ
รอด
สัญญา
พ่อลอย
พ่อลอย
เจ้าสิว่าแต่เรา
พ่อท็อป แม่พี่มนพันธ์
อ่า
แน
ก็ขอ่ให้ลำลำรวยๆ
<laughs>
สุขสุขคนเด้อค่ะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไหนมาไหน
แน่ปูดือปูถ่ายคลิปโอ้สุดยอดเลย
ปลอดภัยทุกเส้นทางขอให้ลำลำ รวยๆ
บุญนะบุญนะ
ให้มาสำใดให้กลับไปหมื่นหมื่นเท่าเด้อค่ะ
ไม่ธรรมดา
ขอให้รวย
จับ
ปู
กับ
จับ
ถ่ายคลิป
เฮงหมานหมานๆค่ะ
เล่งเล่งใส่แต่ปะนางเนี่ยนั่น
เราก็เล่นคนนอกปุ่นคนนอก
<laughs> จับ
ขอบคุณค่ะ
คนนอกอยู่ปุ่นจะมาเล่นใส่ของ
จับเอา จับเอากล่องใส่เล่งใส่แต่ปะนาง
เร่งเร่งปะนางและปะนางมากเร่งปู่เนาะ
โอ้ย
อ่ะของปะนางกับของลุงเดีย
ค่ะขอบคุณ
อ่าว่าเอามาบัดนี้ของไผเนี่ยจากไผเนี่ย
เรามาเอามาอ่านไหมก่อน
โอ้ยอ่านหยังกะท่องน่ะนะเขาท่องทั้งสองคนน่ะนะก็ต้องจำได้แล้ว
พ่อจอม
อ่า
พ่อจ้อม พ่อลอย
พ่อจอมพ่อลอย
พ่อท็อปพ่อสัญญ
<laughs> บัด
พ่อจอมพ่อลอยพ่อท็อปพ่อสัญญา
า แม่พี่มนพันธ์
แม่พี่มนต์
บัดฮอดน้ำเจ้าของจำบ่ได้คือเก่า
ปูหัวขวัญมาได้ขนาด
ว่าแต่เขาเนาะ
<laughs> ว่าแต่เขา
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกคน
ที่ มาให้มาไล่ทีมหลังบ้านก็ขอบคุณหลาย
เอ่อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ
ๆ ค่ะเงิน ทุกบาททุกสตางค์มีค่ากับทีมหลังบ้านหลายค่ะ
ขอบคุณทุกคนโชคโชคมันหมานของลุงเดียกันนี่ละ
ก็ขอให้
ลุงเดียบอกนี่แหละมามามาลุงเดีย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย
ลุงเดีย ลุงเดียน่ะเรียกลุงเดียมาค่ะ
ลำลำเรื่อยๆครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ
ค่ะ ขอบคุณมากๆประวันอวยพรไปแล้ว
อยู่เย็นเป็นสุขอย่ามีอุปสรรคอันตราย
คือกันค่ะ
คือ
เด้อค่ะ
คือกัน
ขอ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝาก
ปานั่ง มาให้คูณสองเลยค่ะขอให้ทุกคนมีความ
พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี นะครับเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆดังๆรวยๆครับมีโชค
ประวันประนั่งมาเบิ่งปะนั่ง ว่าคูณสองประวันหันมาเบิ่งปะนั่ง
เงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
บอกจนเมื่อยไป
ความจนเมื่อยปะนางว่า
นะครับและครอบครัว
คูณสอง
เอาเอาเอาประวันเอาคำประวันไป
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณ ทุกท่านจริง
ไปไปคูณสองเลยเมื่อกี้
ๆ นะครับที่เขามารับชมคลิปวิดีโอเขามา
เอาคำประวันไปคูณสองเลยค่ะ
คอมเมนต์
ประวัน
กดไลค์
ประวัน
อวยพร
กดแชร์นะครับ
บอกจนว่า
คูณสอง
แต่ว่า
ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้อง
ประวันได้แค่
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เทื่อเดียว แต่ปะนางเอาไปคูณ
คูณสองค่ะประวัน
สวัสดี
ไป
อวยพร
ครับ
หากินกำไร
มานะคะ